สวัสดีจ้า วันนี้มีแนวทางฮานอยของวันที่ สิบหก มาฝากนะจ๊ะ ก่อนอื่นเรามาดูของวันที่ สิบห้า ก่อนเนาะ มาตรวจการบ้านก่อนเนาะ เมื่อวานนี้ให้รูดสี่กับห้านะจ๊ะ สี่กับห้าของเรามากี่น้อยนะจ๊ะ สี่ ห้ามาเฉพาะกิจนะจ๊ะ สี่กับห้ามาพิเศษ ถ้าใครรูดได้ทั้งบนได้ สองเด้งเลยนะเนี่ย แล้วก็ห้ามาปกตินะจ๊ะ มาอยู่ที่สามน้อยเนาะ มาเฉพาะกิจพิเศษแล้วก็ปกตินะจ๊ะ ส่วนตัว เอ่อ เจาะของเรานะ เจาะสี่สอง สี่สาม สี่แปดนะคะ ไม่มาเนาะ แล้วก็ห้าสอง ห้าสาม ห้าแปด ห้าสอง ห้าสาม ห้าแปด มาที่ห้าสามเนาะ ที่ แม่หมอได้วงกลมไว้นะจ๊ะ มาที่ห้าสาม สามห้าเนาะ เฉพาะกิจนะ ล่างเฉพาะกิจชอบมาตัวที่ <laughs> เราไม่ค่อยได้เล่นกันเนาะ โอเค เอาให้วงกลมเดี๋ยวก็มา โอเค ส่วน ตัวกันของเรานะ ตัวกันของเรามาที่ นะแม่หมอได้เช็คแล้วมาที่เก้าหกแล้ว เจ็ดเก้าหกเนาะ เราได้เราได้โต๊ดเลยนะคะ แล้วก็หกเจ็ดนะคะ อ่า เข้าที่คู่นี้นะจ๊ะ ก็คือ ออกที่เจ็ดเก้าหกนะทุกคนนะ ได้โต๊ดนะ โต๊ด สามตัวนะ อ่า ได้โต๊ดสามตัว ได้ที่ เอ่อ เก้าหก อ่า กาชาด แล้วก็ได้ล่างด้วยนะ ใครที่ตัดเล่นนะ ได้ล่างด้วยนะ จะเมื่อวานนี้นะ กาชาดล่าง อ่า นี่ ได้กาชาดล่างนะทุกคนนะ อืม ได้ทั้งหกเจ็ดเจ็ดเก้าหก ได้ทั้งเก้าหก แล้วก็หกเจ็ดนะเมื่อวานนี้นะ ได้โต๊ดนะเมื่อวานนี้ใครได้คู่นี้นะ ถือว่าโชคดีมากนะ ใครเลือกคู่นี้เมื่อวานนี้นะจ๊ะ ก็ขอให้อ่า คนที่เข้ามาชมนะคะ ให้เฮงปังๆนะ จับชุดไหนนะ แม่หมอ แม่หมอเชื่อว่าคนดวงดียังไงก็จับชุดถูกนะจ๊ะ อ่า แล้วก็นำไปเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงถูกนะ ส่วน ส่วนมากตัวเจาะของเราเนี่ย เอ่อ จะมาหน่วยแรกหน่วยสองนะ เท่าที่สังเกตเนาะทุกคนว่าไหม อืม ส่วนวันนี้จะได้คนไหนมาเป็นแนวทางไปดูกันเลยจ้า มาจ้า มาดูแนวทางของวันที่สิบหกเนาะ อ่า รัฐบาลไทยเราก็ลงให้แล้วนะทุกคนนะคะ อยากไปดูไปดูได้เลยนะ อ่า ก็น่าจะออกแล้วก่อนที่แม่หมอจะลงคลิปเนาะ อ่า มาดูวันที่สิบหก หกแปดเรามา อ่า ทุกคนก็ไม่ต้องเสียใจมาฮานอยรวมของเราก็ได้ตังค์เหมือนกันเนาะ อ่า ฮานอยรวมนะจ๊ะ โอเค วันนี้นะคะรวมของเราหมายถึงเฉพาะกิจกาชาดพิเศษปกติ วี ไอ พี เลยนะจ๊ะแต่ส่วนมากของเราก็จะเข้าเฉพาะกิจกาชาดแล้วก็มาพิเศษปกติเนาะอ่าแล้วแต่คนสังเกตนะจ๊ะแล้วใครจะสังเกตเนาะ อ่าวันนี้ให้ตัวโลดที่ ให้ศูนย์กับหนึ่งแล้วกันวันนี้นะอ่าให้เป็นศูนย์กับหนึ่งนะ อ่าไทยเสียงโชคเสียงดวงอ่าวันนี้ นะ ให้เด่นที่ ศูนย์หก ศูนย์เจ็ด ศูนย์แปดนะ ให้ลองตัวรองของเรานะ ตัวรองของเราก็ให้สามคู่เหมือนกันหรือจะซื้อทั้งหกคู่เลยนะ ก็ได้นะจ๊ะ อ่าเราจะเล่นทั้งหกคู่เลยก็ได้ แล้วก็เป็นหนึ่งหกเนาะหนึ่งเจ็ดแล้วก็หนึ่งแปดนะจ๊ะ เรามีตัวกันให้เหมือนเดิมทุกทุกอย่างมันเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะทุกคนนะใครอยากให้มันเป็น แนวทางแล้วก็เป็นโชคของเราก็จับชุดให้ดีนะจ๊ะเป็นแนวทางนะ ทุกสูตรมีเข้ามีหลุดนะทุกคนนะ มันก็มีช่วงหลุดมันก็มีช่วงเข้าต่อเนื่องนะให้สังเกตเอานะจ๊ะ ว่า ก็พอได้ค่ากับข้าวอยู่นะ อ่ามาดูตัวกันของเรานะจ๊ะตัวกันของเรานะ แม่หมอจะให้ที่ ให้ที่ ศูนย์เจ็ดหนึ่งนะ เอาไม่ใช่ ของเรามีแล้วอ่า ให้ที่ ศูนย์สี่หนึ่ง อืมใครจะจับสามตัวก็ได้นะไม่เป็นไร อ่า แล้วก็ สองแปดสาม นะ แล้วก็ให้ที่ แล้วก็ให้ที่ หกแปดเจ็ดนะทุกคนนะไปตัดเล่นนะแม่หมอพยายามหาคู่ที่มันชนกันมาลงให้นะจ๊ะเป็นตัวกันเนาะอ่าคู่นี้ก็เราก็ศึกษาดูนะคะแม่หมอเชื่อว่าอ่ายังไงก็ต้องมาสักหนึ่งคู่หนึ่งชุดนะอ่าอย่างน้อยต้องมาหนึ่งชุดนะตัวที่ชอบในวันนี้นะจ๊ะ ตัวที่ชอบส่วนตัวเนาะ ชอบคู่คู่นี้นะจ๊ะ อืม ชอบคู่นี้ อ่า แล้วก็คู่นี้นะจ๊ะทุกคนนะ ให้พิจารณากันเนาะ ใครชอบก็ตามใครไม่ชอบก็ผ่านนะจ๊ะวันนี้แม่หมอก็ขออวยพรให้ทุกคนที่เข้ามาชมคลิปกดไลค์กดแชร์กดติดตามเฮงๆปังๆกันทุกท่านขอวันนี้ขอขอ ให้ทุกคนโชคดีรับโชครับทรัพย์จ้าสวัสดีจ้า